สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ 5 ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยควันหลงจากผลการแข่งขันของฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งเพิ่งจบลงไปแบบสดๆร้อนๆ เมื่อลิเวอร์พูลทำผลงานได้ตามเป้าหมายด้วยการคว้าท็อปโฟร์พร้อมตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า นั่นถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงของเยอร์เก้นคล็อปหลังต้องรับมือกับปัญหามากมายที่ลุมเล้าเข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากอาการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักภายในทีม ที่แทบจะเรียกได้ว่ามารบกวนพวกเขาตลอดทั้งฤดูกาล ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเคยร่วงลงไปรั้งถึงอันดับที่ 8 ของตารางเลยด้วยซ้ำ ก่อนจะปิดฤดูกาลด้วยสถิติไร้พ่ายใน 10 เกมสุดท้าย และคว้าอันดับที่ 3 มาครองได้อย่างสุดยอด นั่นทำให้มาร์ค บอสนิช อดีตผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองยังออกมายอมรับว่าหงส์แดงสมควรจะได้ไปเล่นในถ้วยใบโตของยุโรปในฤดูกาลหน้าแล้ว มันไม่มีข้อสงสัยเลยว่าพวกเขาจะทำมันได้ แต่เมื่อพวกเขาเสียเวอร์กิลฟานไดไป มันย่อมจะเป็นงานหินขึ้นมาในทันที บอสนิชกล่าว การที่แฟนบอลไม่สามารถเข้ามาเชียร์ในสนามได้ ยิ่งทำให้งานของพวกเขานั้นยากมากขึ้น เพราะทุกคนรู้ว่าการมาเล่นที่แอนฟิลด์นั้นจะต้องเจอกับบรรยากาศที่แฟนบอลได้สร้างขึ้นมา และนั่นก็คือตัวช่วยชั้นดีสำหรับพวกเขาเลยนะ คุณต้องบอกเลยว่าพวกเขาได้ใช้ความพยายามอย่างมหาศาลเมื่อพิจารณาจากปัญหาทั้งหมดที่พวกเขาต้องเผชิญมาในการแข่งขันฤดูกาลนี้ กว่าที่พวกเขาจะสามารถคว้าท็อปโฟร์มาได้ ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนั่นแหละ ตอนที่อลิสันเบเกอร์ขึ้นมาโขกทำประตูชัยในนาทีสุดท้าย คุณก็คิดได้เลยว่านี่มันเป็นเหมือนบทที่ถูกเขียนให้เขาได้กลายมาเป็นฮีโร่ ในจุดนั้นผมก็มั่นใจเลยว่าพวกเขาจะทำมันได้สำเร็จ ผมรู้ว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้แชมป์ใดๆติดมือในปีนี้ แต่พวกเขาสมควรจะได้รับมัน จากฟอร์มการเล่นและความพยายาม ซึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับเยอร์เกนคล็อปทีมงานของเขาและนักเตะทุกคน ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 2 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวของนักเตะที่เราปล่อยยืมตัวออกไปในการแข่งขันฤดูกาลนี้ อย่างญอริส คาริอุสและไทโว อโวนิยี่กันบ้าง พวกเขาทั้งสองคนถูกปล่อยให้กับยูเนียนเบอร์ลินยืมตัวไปใช้งานยาวตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ล่าสุดทั้งคู่ก็ถูกส่งตัวกลับมายังถิ่นแอนฟิลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังหมดสัญญายืมตัวดังกล่าว ในรายของคาริอุสนั้นได้ลงเฝ้าเสาไปเพียง 4 นัดเท่านั้นให้กับยูเนียนเบอร์ลินหลังตกเป็นตัวเลือกรองจากอันเดสลูเทแต่เจ้าตัวก็เก็บคลีนชีทได้ถึง 3 เกมจากจำนวนดังกล่าว ขณะเดียวกันศูนย์หน้าอย่างอโวนิยี่นั้นได้ลงเล่นเยอะกว่าที่ 21 เกมในบุนเดสลีกาพร้อมฝากผลงานทำไป 5 ประตูและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมยิงไปอีก 3 ลูกด้วยกัน อย่างไรก็ตามแม้จะกลับมาอยู่กับต้นสังกัดที่แท้จริงแล้วแต่อนาคตของพวกเขาก็ยังไม่มีความแน่นอนเมื่อลิเวอร์พูลไม่คิดใช้งานสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้า ในรายของคาริอุสเหลือสัญญากับสโมสรถึงแค่ช่วงซัมเมอร์หน้าเท่านั้นแต่อโวนิยี่ยังมีสัญญาผูกมัดกับทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์เหลืออีก 2 ปีด้วยกัน ตามการรายงานข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลได้ตั้งค่าตัวของอโวนิยี่เอาไว้ที่ 8 ล้านปอนด์ซึ่งค่าตัวในส่วนนี้จะถูกนำมาสมทบกับการซื้อนักเตะใหม่ของทีมในช่วงซัมเมอร์ ดาวเตะชาวไนจีเรียมีใบอนุญาตทำงานในประเทศอังกฤษและมันก็มีหลายสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวเขาไม่ว่าจะเป็นฟูแล่ม เวสต์บรอมวิชอัลเบียน และสโต๊กซิตี้ ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลก็ยังได้เสนอขายเขาให้กับทางยูเนียนเบอร์ลิน สตุตการ์ดและโวล์ฟบวกเพื่อจะเร่งระบายนักเตะส่วนเกินทั้งสองคนนี้ออกจากสโมสรไปอีกด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพของทีมเราในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง กับผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ อย่างที่เพื่อนๆคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าจอร์จินิโอ ไวนาลดุมมิดฟิลด์ดัชแมนของเรากำลังจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไป หลังเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับสโมสรในช่วงสิ้นเดือนหน้า เข้ามาประกาศชัดเจนแล้วถึงอนาคตของตัวเอง หลังจบเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซและสโมสรก็ได้จัดพิธีส่งมอบของที่ระลึกให้กับเขาสำหรับความทุ่มเทที่รับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานตลอด 5 ปีที่ผ่านมา ทั้งนี้เมื่อไวนาลดุมย้ายออกจากทีมไป มันก็ย่อมต้องมีนักเตะใหม่เข้ามาทดแทน และหนึ่งในคนที่ตกเป็นเป้าหมายของสโมสรในเวลานี้ก็คืออีฟ บิสซูมามิดฟิลด์ตัวเก่งของทางไบรตัน ล่าสุดดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะมีข่าวดีเกี่ยวกับดีลนี้ เมื่อทางเดอะไทมส์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมารายงานข่าวว่า นักเตะได้ร้องขอขึ้นบัญชีย้ายทีมออกจากถิ่น Amex Stadium แล้ว จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ค่าตัวของเขาลดลงมาในทันที และในตอนนี้ไบรตันก็ได้เรียกค่าตัวของเขาลงมาเหลือที่เพียง 30 ล้านปอนด์จากเดิมที่เคยตั้งเอาไว้สูงถึง 40 ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันคู่แข่งของลิเวอร์พูลก็ลดลงไปอีกหนึ่งรายด้วย เมื่อฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด ก็ได้ออกมายืนยันว่าอาร์เซนอลที่เคยให้ความสนใจในตัวนักเตะก่อนหน้านี้ ก็ได้ถอนตัวจากการไล่ล่าตัวเขาแล้ว ด้วยเหตุนี้มันจะเป็นการเปิดทางให้ลิเวอร์พูลสะดวกโยธินมากยิ่งขึ้น กับการเซ็นสัญญาคว้าตัวดาวเตะวัย 24 ปี มาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึง ไหนๆก็พูดถึงนักเตะที่จะตบเท้าเข้าสู่ทีมกันไปแล้ว ข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูอีกหนึ่งข่าวดีของสโมสรของเราที่หลายคนอาจจะรอคอยมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือดีลการคว้าตัวอิบราฮิม่าโคนาเต้ปราการหลังตัวเก่งของทางอาร์เบไลป์ซิกที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่อง แต่มันก็ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการถึงการคว้าตัวเขาออกมาเสียที ล่าสุดดูเหมือนว่าจะมีความคืบหน้าในดีลนี้ออกมาค่อนข้างจะชัดเจนแล้ว เมื่อทางสปอร์ตบุตเซอร์สื่อชื่อดังแดนเยอรมันก็ได้ออกมายืนยันเลยว่าโคนาเต้จะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน ขณะเดียวกันทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้เป็นคนแรกๆก็ได้ออกมาทวีตข้อความเมื่อคืนที่ผ่านมาอีกครั้งถึงการย้ายทีมของดาวเตะวัย 21 ปี ลิเวอร์พูลจะปิดดีลการเซ็นสัญญากับอิบราฮิม่าโคนาเต้มาจากทางอาร์เบไลป์ซิกเขาจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในเร็ววันนี้ ข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวนั้นตกลงกันได้ตั้งแต่เมื่อเดือนเมษายนแล้ว โดยเขาจะเซ็นสัญญายาวไปถึงเดือนมิถุนายนในปี 2026 Here we go เร็วๆนี้ โรมาโนทวีต เรื่องดังกล่าวดูจะมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น เมื่อทางเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันทำงานให้กับเดอะแอธเลติกสื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษก็ได้ออกมาเปรยว่าดีลนี้อาจจะจบภายในสัปดาห์นี้เลย ผมคาดว่าลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับปราการหลังตัวกลางเข้ามาหนึ่งคนในช่วงซัมเมอร์นี้ สิ่งต่างๆจะมีความชัดเจนมากขึ้นในสัปดาห์นี้ เพียสกล่าว ขณะเดียวกันสำหรับอนาคตของโอซานคาบักเซนเตอร์ฮาฟที่เรายืมตัวมาจากชาลเก้ 04 ตั้งแต่เมื่อช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา ทางโรมาโน่ก็ชี้อีกว่ามันมีโอกาสสูงที่ลิเวอร์พูลจะไม่ซื้อขาดเขา ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของโอซานคาบักในเรื่องเงื่อนไขซื้อขาดเขานะ แต่สำหรับสถานการณ์ในวันนี้มันดูเหมือนว่าเรื่องดังกล่าวไม่น่าจะเกิดขึ้น โรมาโน่ยืนยัน เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้กับเรื่องราวของอดีตนักเตะขวัญใจคนเดิมอย่างหลุยส์ ซัวเรซกันบ้างดีกว่า ท่ามกลางกระแสข่าวลืออย่างหนักกับทีมของเรา เขาเพิ่งทำประตูชัยในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลช่วยให้แอตเลติโกมาดริดถลิงแชมป์ลาลิก้ามาครองได้อย่างยิ่งใหญ่เป็นครั้งแรกในรอบ 7 ปี โดยเจ้าตัวยิงรวมไป 21 ประตูในลาลิก้าฤดูกาลนี้ ฟอร์มการเล่นที่สุดยอดของเขาแม้จะอายุ 34 ปีแล้ว ก็ทำให้เจ้าตัวตกเป็นข่าวว่าอาจจะย้ายกลับมาร่วมทีมแอนฟิลด์อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังเคยเปรยเอาไว้ว่ายังมีงานที่ทำไม่เสร็จกับลิเวอร์พูล นั่นประจวบเหมาะกับการที่ซัวเรซซึ่งมีสัญญากับแอตเลติโกมาดริดถึงปี 2022 แต่ก็มีเงื่อนไขระบุเอาไว้ให้เขาสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามล่าสุดนักข่าวก็ได้เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับอนาคตของเขาท่ามกลางกระแสข่าวอย่างหนักกับลิเวอร์พูลซึ่งเจ้าตัวก็ได้ให้ความกระจ่างชัดในเรื่องนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช่เลย ผมมั่นใจว่าผมจะอยู่กับแอตเลติโกมาดริดต่อไปนะ สโมสรให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดี นับตั้งแต่นาทีแรกที่ผมย้ายมาอยู่กับสโมสรแห่งนี้เลยซัวเรสกล่าว ผมได้สอบถามกับทางสโมสรไปว่ามันพอจะมีพื้นที่ว่างบนกำแพงของพิพิธภัณฑ์ของสโมสร ให้ผมได้ขีดเขียนประวัติศาสตร์กับทางแอตเลติโกมาดริดหรือไม่ และสุดท้ายผมก็ทำมันได้สำเร็จแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ